ค่ะ ขออนุญาตสวัสดีทั้ง 3 ท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โดยปกติเจอพี่แพนจะชอบเรียกว่าพี่แพนกับน้องแพนนะคะ อยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ ตายแล้วดีใจที่ได้เจอกันอีกค่ะ
ใช่ดีใจเช่นกันนะคะ วันนี้ก็จริงๆทุกท่านเนี่ยเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ทำการแนะนำตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ได้บอกถึงความรู้สึกในวันนี้ที่ได้มาร่วมงานกับทางธีรพรเดี๋ยวเชิญพี่แพนก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแพนเค้กนะคะจริงๆได้มีโอกาสร่วมงานกับธีรพรมา 3 ปีกว่าๆค่ะ เราก็ได้เห็นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ได้เห็นคุณภาพนะคะของที่นี่ดีใจกับอีกก้าวหนึ่งที่วันนี้เป็นโรงพยาบาลธีรพรด้วยค่ะ
ค่ะนะคะพี่แพรวคุณแพรว
ค่ะแพรวเพชรแพรวนะคะก็เหมือนเป็นลูกสาวของบ้านธีรพรแล้วก็รู้สึกดีใจกับบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่ขึ้นมีมาตรฐานขึ้นค่ะ
อ้าวนะคะพี่ลูกน้ำค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกน้ำพาเมล่าเบลเดนค่ะเป็นน้องใหม่
อืม
ขออนุญาตเข้ามาเสริมทัพขออนุญาตเข้ามา
อ่า
ร่วมมีความสุขกับน้องแพนกับทุกท่านที่นี่ค่ะค่ะ
โอ้โห แต่ถึงจะเป็นน้องใหม่นี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสวยยงคงกระพันมากนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
พี่ลูกน้ำ <laughs> เอาล่ะวันนี้
มันมีเบื้องหลังค่ะ
<laughs> ได้เดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกันนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าทั้ง3ท่านเหมือนที่น้องแพนได้กล่าวไปว่ามีการได้ใช้บริการกับที่นี่แล้วนะคะ ได้ร่วมงานแล้วก็อยู่กันมาเหมือนที่พี่แพรบอกเมื่อสักครู่นี้เลยว่าฝากเนื้อฝากตัวมากนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวเราสอบถามถึงความรู้สึกและความประทับใจกันหน่อยดีกว่านะคะ เชิญพี่แพนค่ะ
จริงๆสำหรับแพนเนี่ยเราเดินเข้าเดินออกกัน มันก็เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นและก็คุ้นเคย เหมือนเป็นครอบครัวธีรพรนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆที่นี่เนี่ย 40 กว่าปี น่าจะเป็นความเชื่อมั่นของทั้งคนไทยแล้วก็ทั่วโลกอยู่แล้ว สิ่งที่เรามั่นใจมากๆ คือเรามีทีมอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกท่านที่ ถนัด ในแต่ละด้านนะคะ ที่รวมตัวกันอยู่ที่นี่ ซึ่งนี่คือสิ่งที่แพนว่าคุณลูกค้าทุกคนเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากๆ การบริการทั้งก่อนและหลังที่เรียกว่าเป็นแบบระดับพรีเมียมจริงๆ คือดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างเรียกว่าครบวงจรนะคะ พี่ลูกน้ำทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยดีจังเลยแบบมาแล้วรู้สึกว่ามันครบจบอยู่ที่นี่ แล้วนอกจากนั้นยังไม่หมดคือเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นที่เป็น innovation ใหม่ๆที่ทางนี้เนี่ยคือคิดค้นอยู่ตลอด แล้วก็ทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย ทำให้เหมือนกับว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากอีกต่อไป แล้วคุณหมอเองก็จะพยายามมากที่ยังคงความเป็นเราอยู่เสมอให้เรายังคงดูสวยแบบธรรมชาติ ลดขั้นตอนในการทำงานในการผ่าตัด ให้เรารู้สึกว่าโอ้เหมือนเราเข้าไปแค่แป๊บเดียวออกมาเราก็สวยแล้ว ไม่ได้ใช้เวลานาน ไม่ได้ต้องรู้สึกกังวล
ค่ะ
กับการทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหูกันอยู่ก็คือ less is more น้อยแต่มาก
ค่ะ
จะบอกว่าเรียบแต่โก้ <laughs> ทำน้อยแต่ว่าได้ผลที่มากแล้วก็เทคนิคที่เราจะได้ยินคุณหมอพูดก็คือ
อา
จิกตา3จุดแต่ตาคือเปลี่ยนรูปตาแล้วก็ทำให้ดูมีชั้นตาที่ชัดขึ้น
ใช่ อืม
ในแบบของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่ามีหลายอย่างจริงๆหลายๆอย่างมากที่ประทับใจ
อืม
แต่ก็อันนี้เป็นแพนว่าเป็นภาพรวมที่เราเห็นแล้วก็จับต้องได้เห็นภาพนี้ด้วยกันจริงๆค่ะ
โอ้โฮออกมาจากใจแบบเล่าทุกอย่างด้วยตัวเองได้จริงๆฟังแล้วแบบโอ๊ยแบบอินตามเลยพี่แพรวล่ะคะ
<laughs> โอ้ยค่ะ
ค่ะก็เหมือนพี่แพนเค้กเลยค่ะก็คืออย่าง
<laughs>
แพน
แรก
มี
เพราะว่าบอกหมดแล้วจริงๆความในใจ
ใช่
เออ
ใช่เพราะอย่างแรกเนี่ยการที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยอยากจะสวยขึ้นและอยากจะทำศัลยกรรมเนี่ยแพรว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมาก
ค่ะ
แต่พอเราเดินเข้ามาที่ธีรพรเนี่ยแพรบอกเลยว่าเรามั่นใจไม่มีความกลัวตรงนั้นเลยเพราะว่าเรามั่นใจในทีมแพทย์มั่นใจในเทคนิค ทั้งประสบการณ์ต่างๆแล้วสำหรับแพรแพรรู้สึกว่าการ consult กับธีรพรน่ะเป็นกันเองเหมือนคนในครอบครัวจริงๆอ่ะเหมือนที่ คุณหมอบอกว่าไม่ได้เหมือนเป็นลูกค้าแต่เหมือนเป็นคนในบ้านเพราะฉะนั้นเวลาที่แนะนำเราอะค่ะเวลาเราเดินไปที่ไหนเนี่ยเราอยากทำอะไรอะคุณหมอคนอื่นก็จะบอกว่าได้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 หมดเลย
เออ
แต่ว่าสำหรับแบบเดินมาที่นี่อะค่ะรู้สึกว่าโอเคแบบนี้เหมาะกับเรานะแบบนี้ไม่เหมาะรู้สึกว่าเป็น custom made สำหรับแต่ละคนจริงๆสำหรับตรงนี้พอรู้สึกว่าอุ่นใจ
อืม
ค่ะแล้วก็ พอทำเสร็จเนี่ย แผลแทบจะไม่มีเลยไม่เหมือนกับการทำศัลยกรรมเลยเพราะว่าแบบตื่นขึ้นมาก็สวยเลยจริงๆแล้ว after service หรือแม้แต่การแบบดูแลหลังผ่าตัด พอรู้สึกว่าแบบแพรประทับใจตรงนี้มากๆสระผมดูแลเดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลไม่เหมือนกับเราเป็นคนลูกค้าหรือคนป่วยอ่ะเรารู้สึกว่าเราแบบเดินเข้าออกบ้านอ่ะ
อืม <laughs> เออ อา
สบายใจค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจธีรพรคลินิกแบบแทบจะทุกกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบเลย
โอ้โฮครบถ้วน
ใช่ค่ะ
พี่ลูกน้ำล่ะคะจะเหลือ <laughs> หนูยังคิดอยู่เลยเหลืออะไรให้พี่ลูกน้ำไหม
เหลืออะไรไว้ให้พี่พูดบ้าง คือน้องๆทั้งสองพูดได้ครอบคลุมหมดแล้วค่ะสำหรับ่พี่น้ำเองครั้งแรกที่เข้ามาพี่น้ำอยากจะมาปรึกษาคุณหมอเรื่องริ้วรอยเรื่องความคล้ำใต้ตาด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะไม่ได้คิดเรื่องการพี่น้ำกรีดตาสองชั้นมาเห็นไหมคะ
ใช อืม <laughs> โชว์ค่ะโชว์โชว์อาดูไม่
ดูไม่ออกใช่ไหมคะ อันนี้เพิ่งผ่านมา7วันเอง
อ้าวเหรอคะ
จริงค่ะ
แต่งหน้าแล้วเรียบร้อยก็คือ
มาผ่าน จริงๆแต่งหน้าตั้งแต่วันที่3แล้วด้วยค่ะ
โอ้โฮ
มาปรึกษาคุณหมอคุณหมอคะคือริ้วรอยมันเป็นไปตามวัยคุณหมอก็ให้คำแนะนำน่ารักมากๆทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องๆทั้งสองได้กล่าวอ้างไปเมื่อพูดเมื่อสักครู่คือใช่หมดเลย
อะฮะ
คุณหมอจะไม่ยัดเยียดให้เราทำไอ้ตรงนั้นตรงนี้แต่คุณหมอจะแนะนำสิ่งที่เราควรจะทำจริงๆแล้วคุณหมอก็บอกว่าตาเนี่ยมีปัญหาไหมเราก็มานั่งคิดมีแฮะแต่งหน้าติดสติกเกอร์ติดสกอตเทปใช่ไหมคะแล้วพอดึงออกปุ๊บเวลายิ้มแล้วมันห้อยลงมา
มีไหม เออ เออ อ๋อ
สักพักมันจะเริ่ม โลกไม่สดใส
<laughs>
คุณหมอก็แนะนำให้ทำแต่พี่น้ำมาตอนแรกยอมรับเลยว่ากลัวมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่กล้าทำแต่อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ
อะฮะ อะฮะ
หันไปเห็นหน้าน้องแพนเค้กอยู่ที่หน้าคลินิก ตรงนู้น
<laughs>
แล้วก็
มีอิทธิพลมากเลยใช่ไหมคะ
เรามานั่งดูรีวิวแม่ตุ๊กดวงตา
อ่า
พี่ดี้ชนานาคือทุกคนน่ะสวยหมดเลยแล้วเรารู้จักทุกคนเลยทุกคนไม่มีปัญหาให้เรามานั่งตามข่าวเลยว่าทำแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เอาละตัดสินใจเชื่อ
อืม อืม
คุณหมอชนนะคะพ่อจ๋า <laughs> ก็
<laughs>
ได้เลยค่ะคุณหมอแต่ว่าระหว่างเนี้ยน้ำจะต้องไปถ่ายละครช่วงนี้คุณหมอบอกไม่เป็นไรทำแล้วอีก 2-3 วัน
อืม
ได้เหรอคะ
ได้เลยเหรอ
ได้
โดยที่ยังไม่ได้ตัดไหมด้วย
ยังไม่ได้ตัดไหมด้วยพี่น้ำผ่าวันที่ 9ประมาณ4ทุ่มค่ะ12เช้าถ่ายละคร
<laughs>
คุณพระถ่ายได้จริงๆค่ะแล้วก็แต่งหน้าได้จริงพี่น้ำก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะระหว่างวันมันจะมีเอฟเฟกต์มีอะไรไหมไม่มีค่ะปกติมากเลยแล้วก็ผ่าวันที่9
อุ๊ย อืม
14ตัดไหม16ก็คือวันนี้ ปกติมากเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าพอแต่งหน้าพอส่องเมื่อเช้าแต่งหน้าเราก็ไม่ได้เห็นเนาะพอแต่งเสร็จมองกระจกเฮ้ย
อะฮะ เฮ้ยสวย
โอ้แบบตาโต
<laughs> เออ
ตาหวาน
เออ
แล้วเนี่ยอย่างที่น้องแพรวบอกจริงๆนะหลัง การดูแลหลังผ่าตัดเขาประคบเย็นเขามีแสงสีแดงให้เราแล้วมีอันใหม่หนูยังไม่ได้ลองใช่ไหมลูก
ค่ะ อา
เขาเรียกว่า hyperbaric ใช่ไหมคะ
อา
ออกซิเจนเติมเข้าไปนั่งเหมือนจะไปยานอวกาศสู่ดาวอังคาร
ออก <laughs>
ได้ลองแล้วด้วยนะคะ
ลองแล้วค่ะกลับไปนอนหลับสนิทฝันดีตั้งแต่4ทุ่มถึง6โมงเช้า
คุณหมอ
โอ้โฮ
ไม่ลุกกลางดึกเลยเป็นการเติมออกซิเจนตัวนี้ก็เป็นมาใหม่ซึ่งดีมากๆทุกสิ่งอย่างแล้วแพทย์ทุกท่านที่นี่น่ารักมากน้องๆทีมงานทุกคนน่ารักจริงๆมาแล้วเหมือนมาบ้านเหมือนมาสปาที่ชอบอีกอย่างคือซาลอนใช่
โอ้โฮ <laughs> เดี๋ยวนะคะ
พอทำเสร็จเข้าซาลอนโอ้นี่คือโรงพยาบาล
นี่คือโรงพยาบาล <laughs> อ๋อ
ค่ะ
โอ้โฮ
ความในใจค่ะลูก
จริงค่ะฟังแล้วรู้สึกว่าต้องเดี๋ยวนี้เลย
ใช่
ตอนนี้เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวนี้เออนะคะต้องเดี๋ยวนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตสมัครนะคะเป็นลูกสาวธีรพรด้วย
ต้องทำแล้วค่ะ
ยินดีค่ะ
<laughs> ยินดีนะคะตามพี่ลูกน้ำไปทีนี้นะคะเมื่อกี้เนี่ยเราได้ฟังแนวคิดแพนว่าแนวคิดดีมากเลยเรื่องของการเกิดสวยอยู่สวยจากสวยแต่ว่าถ้าเราพูดถึงแนวคิดในปัจจุบันเนาะเราใช้ชีวิตกันอยู่ก็จะเป็นอยู่สวยเลยอยากถามทุกท่านพี่ๆทุกท่านเลยว่าในนิยามของความอยู่สวยของเรานี้ค่ะคือเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราอยู่สวยไปเพื่ออะไร อืม <laughs> มันอาจจะเป็นแบบtarget เนาะในชีวิตนิดนึงเอาพี่แพนก่อนเลยดีกว่า
แพนว่าสำหรับอยู่สวย
อืม
ก็อยู่ให้มีความสุขอะค่ะอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขทำเถอะ
อา ค่ะ
สวยวันนี้มั่นใจวันนี้สวยแล้วยังไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเช่นความสุขของเราคือการได้อยู่กับครอบครัวหรือว่าการได้ทำงานที่เรารักหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็สามารถ
อืม
สวยได้แล้วก็มั่นใจได้แล้วก็สุขภาพดีจากข้างในออกมาข้างนอก
อืม
ที่นี่เขายังมีศูนย์สุขภาพแบบยั่งยืน
อา
ที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยที่นี่คือดีจังเลยที่เขาครอบคลุมคืออย่างน้อยเนี่ยมันทำให้เหมือนเราได้ใช้ชีวิตแบบสมดุลนะคะมันก็จะได้ balance กันไปข้างนอกสวยแล้วข้างในก็ต้องเช่นกันคือดูแล ทุกๆเรื่องไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยค่ะแพนว่าอยู่ให้สวยวันนี้แบบคนในไลฟ์สไตล์วันนี้ต้อง balance ค่ะ
จริงค่ะพี่แพรวล่ะคะอยู่สวยของเรา
สวยค่ะอยู่สวยเนี่ยเพื่อตัวเองและเพื่อคนรอบข้างโดยเฉพาะคนมีลูกเนี่ยอยู่สวยเพื่อลูกเลยความสวยเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ appearance ข้างนอกอย่างเดียวแต่มันคือสวยจากภายในสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยความสวยมันเป็นเปลือกนอกไม่จำเป็นหรอกจริงๆอ่ะมันคือความสุขของตัวเองที่มันเป็นความมั่นใจ ค่ะแล้วก็เป็นความสุขของคนรอบๆข้างเราด้วยที่เราแข็งแรงเราสวยเราดูแลตัวเองเราดูดีเวลาที่แพรอยู่กับลูกๆอะค่ะแม่ดูแลตัวเองดีแม่มีความมั่นใจมันก็สอนให้ลูกๆเนี่ยได้รู้ด้วยว่าอ๋อคนเป็นแม่นะแม่สวยแม่ดูแลตัวเองเขาก็รู้จักรักและดูแลตัวเองมันคือความสวยจากภายในสู่ภายนอก
ส่งต่อส่งต่อด้วยความรู้สึกดีๆเนาะพี่ลูกน้ำล่ะคะ
อยู่สวยเพื่อตัวเองค่ะจริงๆนะเอาจริงๆเนาะ
<laughs> ใช่
อย่างพี่น้ำเนี่ย
ค่ะ
อาชีพเราโดยตรงเรามีความจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองพี่น้ำมีความรู้สึกว่าการดูแลตัวเองการทำให้ตัวเองสวยมันคือการเคารพ
อืม อืม
ในตัวเองการเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วพอเราดูแลตัวเองจนเรามั่นใจว่าเราสวยแล้วทุกอย่างมัน
ค่ะ
perfect ออกมาจากข้างใน
จริงค่ะ
ตรงนั้นน่ะมันก็จะแสดงออกมาด้วยความมั่นใจ
อือฮึ
ด้วยความที่เวลาเราไปไหนเราก็มีความสุขคนเห็นเขาก็มีความสุขคนดูจากจอทีวีเขาก็เออนักแสดงดาราคนนี้เขาดูมีความสุขนะเขาดูสวยเขาก็สบายตาสบายใจมันก็เป็นผลพลอยได้กลับมาหาเราว่าพลังบวกเราส่งพลังบวกเขาก็ส่งพลังบวกมาเจอกันมันก็มีแต่บวกกับบวก
เออ ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นโลกสดใสเราก็มีความรู้สึกว่าเออเกิดมาชาตินี้เราใช้ชีวิตคุ้มจังเราขอบคุณร่างกายเรานะเราดูแลเขา
อืม
อันนี้คือการดูแลเขาให้เขายังดูสวยใช่ค่ะ
อะฮะ โอ้ฟังแล้วก็ได้รับพลังบวกไปด้วยนะคะฟังทั้ง3ท่านเนี่ยก็คือรู้เลยว่าดูแลตัวเองทั้งความสวยแล้วก็เรื่องสุขภาพจริงๆดังนั้นก็เลยสุดท้ายนี้อยากให้ฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยเป็นแนวคิดในเรื่องของการอยู่สวยนะคะให้กับบางท่านที่บางทีอาจจะยังไม่เข้าใจนิยามคำนี้หรืออาจจะยังหาคำว่าอยู่สวยของตัวเองไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ค่ะพี่แพนก่อนเลย
แพนอาจจะพูดซ้ำจากเมื่อกี้ว่าเอาแบบที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือทำอะไรก็ได้ที่ตัวเรามีความสุข
ค่ะ โอเค
ทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าเรามั่นใจเราอยากทำแล้วก็เป็นการทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะ ใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีคุณภาพที่สุดนะคะก็ลุยค่ะ
ลุยค่ะพี่แพรวล่ะคะ
แพรว่าผู้หญิงทุกคนนะคะเวลาส่องกระจกตัวเองแล้วถ้ายังมีจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังอยากที่จะไปได้อีกนิดนึงน่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเหมือนคุณแพรเลยค่ะเวลาเราทำแล้วเรามีความสุขเรามั่นใจขึ้นความสวยตรงนั้นน่ะมันทำให้มันเป็นออร่าออกมาในความมั่นใจแล้ว
หนึ่ง <laughs>
การที่ผู้หญิงสวยอะค่ะมันส่งต่อจากคนรอบข้างด้วยพลังงานจากภายในเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องภายนอกอย่างเดียวแต่มันคือความมั่นใจจากภายในของเราเพราะฉะนั้นถ้ามีตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากปรึกษาแพรว่าธีรพรคลินิกเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับผู้หญิงเพราะว่าหนึ่ง คุณภาพของทีมงานการแพทย์โรงพยาบาลที่ ได้มาตรฐานเข้ามาแล้วที่อย่างที่บอกไม่เหมือนโรงพยาบาลเพราะว่าบางคนกลัวกลัวผ่ากลัวเข็มกลัวทุกอย่างเลยแล้วเข้าไป มันไม่อุ่นใจอะแต่ที่นี่มันเดินเข้ามาแล้วเหมือนโรงแรมได้มาสปาได้มาทำผมมีเก้าอี้นวดมีทีมแพทย์ที่น่ารักมีทีมงานที่น่ารักเพราะฉะนั้นเดินมาเรารู้สึกอุ่นใจการศัลยกรรมไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแล้วการดูแลหลังจากที่ทำอีก
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องพักฟื้น1เดือน2เดือนยิ่งอาชีพการเป็นดาราใช้หน้าตาเราจะเสียรายได้ไม่ได้เราไลฟ์สดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพักฟื้นได้ไวมันก็จะทำให้เราแบบว่ากลับไปสู่ชีวิตปกติได้เร็วมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอ่ะคือธีรพรคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสาวๆที่ยังไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ
อ่า ย้ายบ้านย้ายเข้าของมาอยู่นี่เลยค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่ลูกน้ำเชิญค่ะ
ขมวดปมสรุปเลยนะคะ
ขมวดเลยค่ะ
ทำเถอะค่ะ
<laughs>
จริงๆ เพราะมันคือของขวัญสำหรับชีวิตเรา
ใช่
สวยแล้วมั่นใจแล้ว ทุกก้าวย่าง ต่อไปในการดำเนินชีวิตมันจะเต็มไปด้วยความมั่นใจ เต็มไปด้วยพลังแห่งชีวิต พลังบวก โรงพยาบาลธีรพรเท่านั้นก็พี่น้ำเป็นคนไม่เคยกล้าทำศัลยกรรมมาก่อนเลย ที่นี่เป็นที่แรกและที่สุดท้ายค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ
โอ้โห ปรบมือให้กับทั้งสามท่านนะคะ ขมวดได้แบบจบกริบครบมากนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเชิญพี่ๆสามท่านเดี๋ยวเราถ่ายภาพกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวในช่วงถัดไป